ท้าวไทยทศมิตรมีพระธิดาสองพระองค์ องค์โตคือเจ้าหญิงตรีสุคนวัย17 พรรษา อันเกิดกับพระนางโสภินมเหสีฝ่ายขวา อีกองค์คือเจ้าหญิงชวีวัย15 พรรษา อันเกิดกับพระนางอัมพามเหสีฝ่ายซ้าย เมื่อถึงเวลารบกัน พวกยักษ์ที่อยู่ในสนามรบล้วนมีร่างกายเป็นหิน อาวุธธรรมดาไม่สามารถทำอะไรได้ เจ้าชายราชนิกรจึงต้องยอมถอยร่น จนเกือบจะพลาดท่าเสียทีถูกยักษ์สังหาร พระยมยศที่เห็นเหตุการณ์ก็รีบโดดเข้ามาขวางช่วยไว้ แล้วขว้างแก้วกายสิทธิ์ออกไป โดยมีลูกกรอกเป็นผู้ช่วยจนสามารถตัดหัวยักษ์ขาดกระเด็น